นั่งทำงานแล้วมีอาการปวดช่วงต้นคอบ่อย วันนี้มาดูวิธีในการเช็คว่าเราเริ่มจะมีปัญหากล้ามเนื้อคอมัดลึกด้านหน้าไม่แข็งแรงอยู่หรือเปล่าครับสำหรับบางคนมีปัจจัยมาจากกระดูกคอเสื่อม ด้วยวัยและการใช้งาน ร่างกายเราจึงมีแนวโน้มใช้กล้ามเนื้อรอบคอกับสะบักมาช่วยประคองมากขึ้นครับ วันนี้มาดูวิธีการฝึกบริหารกล้ามเนื้อคอด้านหน้ามัดเล็กๆ ที่วางตัวอยู่ลึกให้แข็งแรงมากขึ้นครับ ท่าที่หนึ่งยืนเอนตัวเอาขอบศีรษะพิงกับกำแพงด้านหลัง ก้มคอกดคางเข้าหาอก เหมือนพยักหน้าลงมาให้รู้สึกตึงๆ สามารถค้างสักสามวินาทีได้นะครับ แล้วเงยหน้าขึ้น ผ่อน ทำซ้ำ ก้มคอกดคางลงมา ทำช้าๆ สิบ ครั้ง สาม เซตครับ ใครที่ยิ่งก้มคอยิ่งปวดร้าว หรือมีอาการหมอนรองกระดูกคอ ให้เลี่ยงท่านี้ไปก่อนนะครับ ท่าที่สอง นอนหงายวางศีรษะราบกับพื้นครับ เก็บคางลงด้านล่างนะครับ จากนั้นโน้มศีรษะขึ้นค้างสักห้าวินาที เกร็งคอด้านหน้าแล้ววางลง เก็บคาง แล้วก้มคอขึ้นจะเมื่อยคอด้านหน้านิดนึงนะครับ ทำสิบครั้ง สามเซตเช่นเดียวกันครับ ท่าที่สอง เก็บคางแล้วโน้มศีรษะขึ้น สามารถใช้เป็นท่าที่วัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอได้ครับ ผู้ชายควรยกศีรษะค้างไว้ได้ประมาณ สามสิบเก้า วินาที จะนานกว่าผู้หญิงหน่อยครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยควรจะยกค้างไว้ได้ประมาณสัก ยี่สิบเก้า วินาที หากใครทำได้น้อยกว่าค่าดังกล่าวนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าเรามีปัญหากล้ามเนื้อคอมัดลึกด้านหน้าไม่แข็งแรงนะครับ ส่วนใครที่ยกศีรษะค้างไว้ได้เกินค่าดังกล่าวก็โอเคเลยครับ ก็แสดงให้เห็นว่ากล้ามเนื้อคอฝั่งด้านหน้าของเราเนี่ยยังมีความแข็งแรงดีครับ